ฉี่มันตันอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ ให้มันกิน หมอก็ฉีดยาให้
อ๋อ
ฉีดยาให้แล้วมันก็หาย ต่อมาก็ มันไม่หายขาดอ่ะต้องพาไปหาอยู่เรื่อยๆแต่เป็นแมวใครก็ไม่รู้อยู่แถวหอ ช่วย แล้วแบบรู้สึกดีพอมันหายแล้วรู้สึกดีอันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่มั้ง <laughs> อยู่หออยู่
ถ้าอยากไปทำบุญแบบ จะมีเหมือนที่ที่เขา รับเลี้ยง เหมือนไม่ได้รับเลี้ยงอ่ะแต่คือเขาเอาหมาที่แบบไม่มีเจ้าของอ่ะจรจัดเอามาเลี้ยงอ่ะเคยเห็นใช่ไหม
มีเยอะอยู่นะแถวกรุงเทพไม่ใช่มีเยอะไม่ใช่หรอ
เออ แล้วแบบนั้นอ่ะคือพอคนเห็นแบบนั้นอ่ะ คนที่ไม่อยากเลี้ยงหมาก็เอาไปปล่อยอ่ะแบบสงสารเขาอ่ะ
อืม
คือหมาตัวหนึ่งอ่ะ เวลาพาไปหาหมอหรือรับภาระทีหนึ่งมันแพงมากเลย
อ่าใช่ใช่
แล้วนี่อ่ะให้เขาเลี้ยงตั้งกี่ตัว
มันไม่ได้มี30 บาทรักษาทุกโรคเหมือนคน
เออถ้าแบบ อยากไปทำบุญแบบนั้นอ่ะ เออ คือแบบมันไม่ได้หวังผลตอบแทนกับ มันเป็นการทำอะไรที่มันไม่ต้องแบบหวังผลตอบแทนอะไม่เหมือนกับ ไม่รู้ดิถ้าทำแบบเนี้ยคือเราหมามันก็ให้อะไรเราตอบแทนเราไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราอยากจะช่วยมันจริง แต่ตอนที่รู้สึกแย่อีกทีนึงคือตอนเห็นหมาโดนรถชนต่อหน้า ยืนอยู่หลังเลยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม